สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ มานี่ How to นะครับ ก็วันเนี้ย คอมผมก็รู้สึกว่ามันช้าๆหนืดๆนะครับ ก็ จะไปหาวิธีแก้กับพี่คนหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีแก้ยังไงได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโทรหาพี่เขาเลยนะครับ สักครู่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ครับ รบกวนนิดนึงพี่ว่างไหมอ่ะพอดีว่าผมจะ
ว่าง ว่างครับ
สอบถามนิดนึงว่าเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยมันช้ามากพี่พอมีวิธีที่ทำให้มันเร็วหรือว่าทำงานได้สะดวกง่ายยิ่งขึ้นมีบ้างไหมพี่
มีครับมีครับ
อ๋อเริ่มต้นคือต้องยังไงได้บ้างพี่ก็ โหมดเข้ามาเครื่องผมได้เลยนะ
พี่รีโมทไปนะ
ครับผม มันมีกี่วิธีได้อ่ะพี่
มีประมาณ4-5วิธี
อ๋อเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ก็ทำ เดือนละครั้งก็ได้มันจะเร็ว
อ๋อ
ทำให้เครื่องเราเร็วปี๊ดเลย
ส่วนใหญ่ที่ว่าเครื่องมันช้า
อันนี้อันแรกเนาะ
ส่วนใหญ่ที่เครื่องมันช้านี่มันช้าเพราะว่าอะไรอะ
ฮะ อ๋อมันใช้ไปนานๆแล้วก็ขยะมันเต็มเครื่อง
อ๋อ
ไฟล์มันก็กระจัดกระจายเดี๋ยวเราจะเรียงกับเคลียร์ขยะ
ถึงว่าคือจะจัดการขยะพวกคุกกี้อะไรออกจากเครื่องให้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็เหมือนโทรศัพท์มันน่ะ
ใช่ใช่เหมือนคล้ายๆโปรแกรมแอปเคลียร์อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เราทำง่ายๆเลยเราทำเอง
โอเคได้ได้ได้พี่
โอเควิธีที่หนึ่งก็อันนี้เราลบ temp ก่อนเนาะ temp มันจะมีสองที่
ครับผม
เราพิมพ์คำว่า temp เลย percent temp
เปอร์เซ็นต์ temp
แล้วกด enter
อืม
อันนี้เป็นพวกขยะเราลบได้เลยก็กด Ctrl A ได้เลย ก็ Shift
แต่ว่า ไฟล์พวกนี้ไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมอะพี่
ครับ ใช่ไม่ได้สำคัญอันนี้เป็นขยะเครื่อง
โอเค
Shift Delete ได้เลย
อ๋อนี่วิธีแรกๆนี่วิธีแรกใช่ไหมอะพี่
อันนี้ตัวแรกนะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็กด
อืม
ติ๊กถูกแล้วก็ skip เลยก็ได้ข้ามไปเลย
ครับผม
ถ้าขึ้นมาปุ๊บติ๊กถูก skip ถ้าไอ้มันมาที่ลบไม่ได้ก็คือมันจะเป็นไฟล์พวกที่เปิดอยู่ใช้งานอยู่เราก็ข้ามไปก่อน
อ๋อครับผม
โอเคเนี่ยออกไปแล้วโอเคแล้วก็ปิดไปเลย ต่อมาที่หนึ่ง อยู่ในไดซี ด้วย C แล้วก็ Windows แล้วก็ temp เหมือนกันแต่นี้อันนี้อยู่ใน Windows นี่ตัว temp
อืม
continue ได้เลย อันนี้ก็ลบได้เหมือนเดิม Ctrl A
อันนี้ก็ขยะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็น Shift Delete เหมือนเดิมถ้าขึ้นมาก็ ติ๊ก skip
โอ้แบบนี้ก็แจ๋วเลยสิครับ จากที่ว่าเครื่องอืดๆเครื่องช้าๆก็ <tsk> เหมือนได้เครื่องใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวลื่นเลยเดี๋ยว
อันนี้วิธีที่2เสร็จไปแล้วใช่ไหมก็คือในไดซี
มา ใช่ใช่สองวิธีเมื่อกี้ลบที่เปอร์เซ็นต์
อืม
temp กับ DC Windows
แล้วก็อันนี้วิธีที่3ใช่ไหมครับ
อันนี้สามอันนี้ใช้โปรแกรมช่วยนี่จะเป็นโปรแกรมบนเครื่อง เนี่ยตัวนี้เลยพิมพ์ว่า disk clean up เนี่ย
ครับผม
disk clean up ครับก็มีกี่ไดก็ส่วนใหญ่เขาจะลบแต่ได C เนาะ
ครับผม
ไดอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ กด C โอเค เนี่ยก็ติ๊กได้หมดเลยลบไปเลย
อืม แต่ไฟล์พวกนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมเหมือนกับว่าถ้าอย่างเช่นว่าเหมือน คนดูเนี่ยมาดูคลิปผมเนี่ยแล้วก็ถ้าเขาทำวิธีนี้คือข้อมูลเขาก็ไม่หายใช่ไหมครับ
ครับครับไม่หายนี่ใช้ได้ทุกคนเลย
อ๋อทุกคนทุกเครื่อง
คนที่มีคอมที่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเครื่องนี้ทำแบบนี้ปุ๊บลื่นเลย
<chuckles> โอเคได้เลย
ทำเดือนละครั้งก็ได้
อืมท่านผู้ชมดูนะครับก็คือว่าเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็คือปลอดภัยทำวิธีนี้ก็คือทำให้เครื่องเรา เร็วแน่นอนครับข้อมูลก็ยังอยู่กับเครื่องเราเหมือนเดิมนะครับเอาต่อเลยครับพี่ต่อ
โอเคโอเคแล้วก็
<chuckles>
ลบได้เลยก็กดโอเคเลย
ครับผม
โอเคกด delete ไฟล์
นี่วิธีที่3ก็คือในดิส อ่านว่า disk
disk clean up
<laughs> disk clean up นะครับอ๋อมันล้างดิสนะ
อันนี้แล้วแต่เนาะว่าเร็วช้าขึ้นอยู่กับ ปริมาณของขยะที่มีในเครื่อง
อ๋อครับ
ที่รูดโปรแกรมไม่รู้ว่า มันปิดไปเองหรือว่ายังไง เดี๋ยวลองอีกทีนะ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้มันหมดแล้วมันเสร็จแล้ว
อืม
เนี่ยก็ติ๊กติ๊กอ่ะ ไปเลย โอเคกด delete ไฟล์ก็ปล่อยทิ้งไว้เลย
นานไหมพี่จังหวะนี้
แล้วแต่เครื่องว่ามันมีขยะเยอะไหมถ้าไม่เคยทำเลยก็จะนานหน่อย
อ๋อ
แต่มันจะนานแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
ครับผม
ครั้งต่อไปก็จะเร็วขึ้นโอเคสามแล้วเนาะ
3
สามแล้วทีนี้ อันนี้สอนวิธีปรับแต่งเครื่องให้มันเร็วเนาะ
แต่งเครื่องให้เร็ว
ให้มันเร็ววิธีนี้มันจะทำให้เครื่อง ลื่นขึ้น เราพิมพ์ว่า sysdm.cpl
อืม
enter
ข้อมูลลึกเหมือนกันนะนี่
enter ปุ๊บ แล้วก็มาที่ advanced
เช่นproperty เหรอ
ดูที่แท็บด้านบนใช่เมนู system แล้วก็มาที่แท็บด้านบน advanced
Advanced ครับ
แล้วก็ตรงช่อง performance นี่เลือก setting อันนี้เครื่องนี้อาจจะมีปรับเครื่องนี้น่าจะทำมาก่อนแล้วที่น่าจะที่เราทำกันแรกๆให้เครื่องมันเร็ว
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่เคยทำก็มาติ๊กเลยติ๊กช่อง add performance แบบนี้
อืม
ก็อาจจะใช้ที่สำคัญก็จะเป็น shadow icon แล้วก็ thumbnail thumbnail ก็คือเป็นรูปเนาะ รูปเล็กๆไว้โชว์รูปไอคอนอ่ะ
ครับผม
เนี่ยใช้แค่อันนี้สองอันนี้ก็โอเคละ
อืม
อันอื่นก็ลองเล่นดูไปปรับแบบนี้ปุ๊บเครื่องลื่นเลย
<chuckles>
โอเค
อ๋อโอเคเหมือนมัน redown นิดนึงนะ <coughs> มัน refresh นะ
มันจะกด ใช่ใช่อันนี้ C นะ
โอเคเสร็จไปแล้ววิธีที่ 4สำหรับ System Property เนาะก็ไปเปลี่ยนพวกไอคอนอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
พวกเอฟเฟกต์เครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเอาออกไม่ใช้
อ๋อครับ แล้วก็ไปวิธีที่ 5 กัน
ที่สุดท้ายก็อันนี้
5 วิธีใช่ไหมครับ5วิธี
จริงๆมีหลายวิธีแต่อันนี้ว่าแค่5วิธีนี้ก็พอละ
อ๋อลื่นปืด <chuckles>
เลื่อนปื้นละอันเนี้ยกด defrag คราวนี้จะเป็นการจัดเรียงข้อมูล
Defrag ใช่ไหมครับ
defragment เนี่ยเราพิมพ์ D E
มันคือการจัดเรียงข้อมูลใช่ไหมเหมือนกับว่าอยู่โฟลเดอร์อื่นให้มันเข้ามาโฟลเดอร์แบบ
E R A นี่
เรียงที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
จัดเรียงเหมือนห้องสมุดเหมือนมีห้องสมุด แล้วมีชั้นสมุดอยู่แต่ตอนนี้หนังสือเรากระจายอยู่มากเลยในเครื่องเรา
อ๋อ อ๋อโอเค
เราก็ จัดเรียงให้มันเข้าล็อกให้ระบบมันจัดเรียงให้มัน เวลาหาอะไรก็ง่ายขึ้นแต่ทำให้คอมเร็วขึ้น
ครับผม
เนี่ยเราก็เลือกไดซีอันนี้ถ้าดีก็มีเวลาก็กดทั้งสองไดเลยทำทีละได
ครับผม
แต่นี้จะนานหน่อยก็กดทิ้งไว้ได้เลยกด C ปุ๊บแล้วกด Optimize
อืมเหมือนจัดเรียงใช่ไหมออไหม <coughs> จัดเรียงจัดเข้าที่อะนะเข้าแถว
กด Optimize ใช่ใช่ เนี่ยก็อันนี้ทิ้งได้เลยทิ้งจนกว่ามันจะหยุดนู่นแหละจนกว่ามันจะครบ 100%
อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็มาทำที่ไดทีต่อ D ก็ Optimize
อืม
ทำทีละไดก็ได้
แล้วจะดูตรงไหนว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มันเสร็จแล้ว อ๋อมาแล้ว หรือเปล่า
เดี๋ยวนะลองกดใหม่แสดงว่าอันนี้เราน่าจะ ตั้งเรียงไว้เครื่องมันน่าจะมีการ
เคยตั้ง
เซตเรียงไว้อยู่
อ๋อ
มันก็เลยทำเร็วเนี่ย00 d 0 รับ ที่ ตอนนี้มันจะวิเคราะห์ดูก่อนว่าต้องจัดเรียงไหม
อืม
โอเคนั่นมันวิเคราะห์แล้วว่ายังเร็วอยู่
ก็คือว่า
ลองอันนี้ดูนะ
อันนี้คือได้ดีคืออัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่
ลองได้ดู
9 แสดงว่ามันอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
909 ก็น่าจะเป็นไปได้นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ชัวร์ว่าเครื่องนี้มีการตั้ง schedule ไว้ว่าให้มันเรียงหรือเปล่าแต่ถ้าแบบนี้เป็นไปได้นะว่าเดือน9เพิ่งทำไป
อืม อืม
แต่อย่างนี้มันจะเร็วแต่ถ้าเครื่องไม่เคยทำเลยเนี่ยมันจะนาน
อ่ะโอเคอัปเดตปัจจุบัน
นั่นแสดงว่าเคยทำอยู่
แสดงว่าก็ทำมันทำโดยเราไม่รู้ แต่ว่าเป็นการเซตของมันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่ก็
บางเครื่องตั้ง
ครบทั้ง5วิธี อือหือ
ใช่ใช่ นี่เราก็จะกดเมนูอาจจะ restart สักเครื่องสักครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
คนที่เครื่องช้าๆมากจะเห็นผลเยอะถ้าไม่เคยทำแต่เครื่องบั๊กน่าจะ ทำอยู่บ้างเนี่ยกดอะไรมันจะเร็วขึ้น
อืมโอเคเห็นทันตาเลยนะครับเวลาผมปกติก็เปิดโปรแกรมทำ
ดับเบิลคลิก
Premiere Pro ทำคลิปทำอะไรเนี่ยมันน่าจะช่วยให้เราทำคลิปได้ง่ายขึ้น เนาะ
ใช่มันกดปุ๊บปุ๊บปั๊บ
แต่ก็คือนี่ก็เป็นคร่าวๆที่พี่บอกว่าสามารถที่จะทำให้คอมทำไวขึ้นแต่มันก็มีหลายวิธีใช่ไหมครับแต่ว่าก็ยกตัวอย่างที่ฮิตๆ5วิธีนี้ที่เขาใช้อยู่
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคนี่ก็ครบทั้ง5วิธีนะครับก็ใครไม่ทันก็สามารถกอดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเนาะคุณพี่โป่งเนาะคุณพี่โป่ง
ครับผม
นะครับที่ปรึกษานะครับยังไงก็
ยินดี ใช้บริการ
ชอบยังไงก็ถูกใจให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดอะไรนะพี่นะ กด ติ๊งติ๊งติ๊งกดกระดิ่งด้วยใช่ไหม
กดกระดิ่งเหรอ
<laughs> โอเควันนี้ผมขอบคุณมากครับพี่แล้วก็เจอกันวันถัดไปนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย